เฮ้ยแบบผมชอบว่ะล้อมันเลยล้อมันล้อมัน ล้อมันสิเฮ้ยสวยว่ะก็สวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับอยู่กับผมพ่อหนุ่ม crypto นะฮะแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Cowboy Snake ครับปรบมือ นะครับสำหรับที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปของ Space Crypto นะก็มีผลตอบรับที่ยอดเยี่ยมก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาดูคลิปนะครับ โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ก็อยู่กับเกม Cowboy Crypto นะครับเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าดูจาก White Paper แล้วน่าเล่นแน่นอนและที่สำคัญหัวร้อนแน่นอนนะฮะ สำหรับเกม Cowboy นะครับจะเปิดตัวเนี่ยประมาณปีหน้านะส่วนรายละเอียดว่าเดือนไหนเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับโอเค สำหรับ ตัว Cowboy เนี่ยcowboysnake เนี่ยนะครับอันนี้ผมได้ทำการแปลเป็นไทยแล้วนะฮะ cowboysnake เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Snake นะครับหรือว่าคล้ายๆกับเกมที่เราคุ้นหูนะครับถ้าผมเกมไม่ผิดน่าจะ slither.io หรือเปล่านะ นะครับเกมคล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะต้องควบคุมงูของตัวเองให้กินอาหารที่ปรากฏอยู่รอบๆนะครับและต่อสู้กับงูที่ควบคุมโดยผู้เล่นอื่นๆบนโลกใบนี้ผู้เล่นน่ะต้องควบคุมงูด้วย pointer นะครับหรือคลิกทุกครั้งที่ต้องการเร่งให้ใช้งานนะครับและที่สำคัญเขาเคลมว่าใครๆก็เล่นได้ ใช่ไหมจะเล่นได้จริงๆก็ต้องมีเงินนะครับ และนอกเหนือจากความบันเทิงเนี่ยและการฝึกฝนที่เฉียบแหลมสำหรับผู้เล่น Cowboy Snake แล้ว Cowboy Snake เนี่ยยังเป็นเกมที่ให้คุณสะสม เหรียญสำหรับSnake Linium Rim นะครับหรือว่าเหรียญริมของเขานะซึ่งเป็นอัญมณีงูประเภทหนึ่งที่เข้ารหัสเป็นโทเค็นบนแพลตฟอร์ม Binance Smart Chain และถือว่าเป็นรางวัลสำหรับการมีส่วนร่วมของคุณต่อระบบนิเวศหรือเรียกว่าเล่นเพื่อได้รับหรืออีกชื่อหนึ่งก็ Play to Earn ที่เราคุ้นหูกันนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดูชื่อเหรียญก่อนนะครับโอเคฮะสำหรับเหรียญในเกมของ Cowboy Snake เนี่ยจะแบ่งเป็น2เหรียญนะเดี๋ยวผมปรับเป็นอังกฤษแป๊บนึง นะครับเหรียญแรกชื่อว่า Cowboy Snake Token นะหรือเหรียญ Cow นะครับมี Max Supply เนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับแล้วก็เหรียญที่2เป็น Snake Linium Token หรือว่าเหรียญริมนะครับที่เอาไว้ใช้จ่ายภายในเกม อยู่บน Network Binance Smart Chain นะฮะมี Max Supply อยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับเฮ้ยเกมนี้มันแปลกว่ะนะครับเพราะว่าไม่เหมือนเกมอื่นนะที่มันจะเป็น Unlimit นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปเปิดตัวของตัวเกมนะโอเคฮะอันนี้คือคลิปเปิดตัวของตัวเกมของเขานะครับผมไปนั่งดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็สนุกดีนะครับเหมือนเกมที่ผมเคยเล่นน่ะก็คือ slither.io นั่นแหละนะครับ เหมือนกันเลย แต่ผมเล่นเกมนั้นทีไรแม่งหัวร้อนทุกทีว่ะก็มาดูเกมนี้นะครับว่าจะเป็นหรือเปล่าเฮ้ยเขามีให้เลือกตัวละครด้วยว่ะนะครับผมบอกเลย ขอ spoil นะ ตัวละครเกมเนี้ยอย่างสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นในเกมของเขานะก็คุ้นเคยกันนะครับเกมงูเหมือนบ้านเราแหละนะฮะ โอ้ยเจริญนะครับ ผมผลไม้เขาน่ารักว่ะนะ ถ้าตัดความหัวร้อนไปนะ ผมว่าเกมนี้มันน่าเล่นนะเว้ย เอาจริงๆ เฮ้ยต้องบอกก่อนนะว่าแบบคลิปนี้ไม่ได้มาชักชวนนะ อันนี้มารีวิวเกมเฉยๆ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ยัง ตามทุนจากซีคาอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเกมมันน่าเล่นอยู่นะ ถ้าภาพกระตุกก็ไม่ใช่ที่ผมนะ เป็นที่คลิปนะครับ ส่วนเกมนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบลงรายละเอียดเยอะมากนะ เพราะว่า ก็มี หลายช่องอะทำไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละเขาก็แบบรายละเอียดครบถ้วนนะ ก็คลิปนี้จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยเกมมันน่าเล่นนะเนี่ย ผมจะไม่กอหรือว่าผมจะไม่เร่ง speed นะ ผมชอบแบบโมเดลผลไม้อะคือแบบเฮ้ยแม่ง สวยอะแบบความละเอียดมันอะ ผมไม่รู้ว่าในคลิปอะคลิปมันจะกระตุกมากหรือเปล่านะ ถ้ากระตุกก็ต้อง โทษเกมครับ <laughs> เฮ้ยน่าเล่นว่ะ นะ เอาความจริงก็ น่าเล่นน่ะ ทุกคนก็ดูเพลินๆไปนะ ผมจะไม่ตัดคลิปหรือว่า speed นะ โอ้ น่าเล่นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยมีคุกกี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเกม เฮ้ยผมว่าเกมมันสวยเว้ย พวกแบบกราฟิกนะ กราฟิกสวยจริงว่ะทุกคน เฮ้ยเกมนี้ก็น่าสนใจนะครับ เฮ้ยน่าสนใจอยู่นะเกมนี้นะครับ เกมนี้เปิดปีหน้านะเปิดปีหน้า ส่วนเดือนไหนเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะ เฮ้ยแบบผมชอบว่ะ ล้อมันเลย ล้อมัน ล้อมัน ล้อมันสิ เฮ้ยสวยว่ะ ตายแน่ ไอแดง ไอแดงโดนไอส้มฆ่าแน่ เฮ้ย ล้อมันไอส้ม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม อุ้ย เกือบแตกนั่นน่ะ เรียบร้อย โอเค สำหรับตัวเกมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปต่อลงลึกสักนิดนึงเลยละกันนะครับ นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาจากคลิปเมื่อกี้นะ เขาเคลมว่าเป็น easy to earn นะ เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ เหมือนประมาณว่าเนี่ย เฮ้ยเกมของเขา เฮ้ยแบบเล่นได้ทุกที่นะ ทุกเวลา เพราะว่าเกมของเราแบบสามารถเข้าถึงคนทั้งโลกอะประมาณนี้ แล้วก็ entertain เนี่ย ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นหนอนเพื่อล่าแต้มและลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมายภายในตัวเกม เฮ้ย น่าเล่นว่ะ ส่วน Play to Earn อ่ะ ในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ย ผู้เล่นจะได้รับเหรียญลิม และเขายังเคลมว่าสำหรับเกมนี้มีโหมดทัวร์นาเมนต์นะ นี่ ทัวร์นาเมนต์ PVP แล้วก็ TVP นะ แล้วก็สำหรับ TVP เนี่ย TVT เนี่ยไอ้เชี่ย แล้วก็สำหรับ TVT เนี่ย ก็คือ Team vs Game นะ เอ้ย ผมลืมบอกไปเลยว่ะ นะ ตัวเกมเขาเคลมว่า the first TVT game platform on blockchain นะครับ ก็คือเขาเป็นเกมแรกที่ทำ TVP TVT หรือว่าทีม vs ทีมเนี่ยบนแพลตฟอร์มบล็อกเชนนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นประเภทของงูนะครับ นี่เฮ้ยอย่างสวยนะเว้ย นี่นะ เชนลอนหลอดแล้วก็ Hydra นะ เดี๋ยวจะไปลงลึกนะครับในwhite paper ของเขานะ นี่นะฮะประเภทงูของเขาโดยงูภายในเกมของเขาเนี่ยมี total supply อยู่ที่ 37 ล้านนะครับ 500,000 ตัวนะ โดยแบ่งเป็นนากา 20 ล้าน Hydra 10 ล้าน แล้วก็หลอด 5 ล้าน แล้วก็เชนลอนอ่ะ2ล้าน5ก็ตามความหายากครับ แล้วก็คุณสมบัติของหนอนแต่ละคลาสเนี่ยจะแบ่งเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับ Snake Index ครับ นากาเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ 72 ชั่วโมง Hydra ก็ 84 หลอด 96 นะครับ แล้วก็เชนลอนเนี่ย 108 แล้วก็stat พวกแบบมุมมองหรือว่าแบบความยาวก็ตามนี้นะครับ ตามนี้นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมแบบถึงอยู่ได้แค่นั้นนะครับ โดยเกมนี้เขาบอกว่าสมมุติคุณได้นากาใช่ไหม แล้วก็เมื่อคุณเล่นไปถึง 72 ชั่วโมงเนี่ย ทางหนอนคลาสนั้นอ่ะจะทำการแข็งตัวนะครับ ไม่สามารถเข้าไปต่อ ไม่สามารถเอาหนอนตัวนี้เข้าไปต่อสู้ในโหมดต่างๆได้นะครับ และเขายังบอกว่าถ้าคุณอยากให้หนอนของคุณเนี่ยกลับมาเป็นปกติ คุณก็ต้องเข้าไปเล่นเกม โดยเก็บเหรียญให้ครบ 300,000 เหรียญนะครับ แล้วเขาจะทำการ recover ให้กลับมาเป็น 100%เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากเข้าไปเล่นให้เสียเวลานะ คุณก็ทำการจ่ายนะครับ 0.1 BUSD นะครับ ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับโหมดนี้นะยังมีโหมดฟักไข่นะครับ ดูดิ น่าสนุกนะครับ โหมดฟักไข่นะมาอันนี้นะครับ ส่วนโหมดฟักไข่เนี่ยครับ ก็คือเราต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบ 5 ชิ้นขั้นต่ำคือ 5 ชิ้นนะ แล้วโอกาสที่จะฟักสำเร็จอะ success เนี่ย 15% นะครับ ถ้าหากคุณฟักไม่เสร็จนะครับ หรือว่า not success ก็จะเสีย 1 ชิ้นนะครับ เอาง่ายๆ ก็คือถ้าทำไม่สำเร็จอ่ะจะเสียชิ้นส่วนเปลือกไข่เนี่ย1ชิ้นนะครับ ก็แต่ถ้าคุณมีชิ้นส่วนเปลือกไข่ในการฟักเนี่ย 20 ชิ้น โอกาสสำเร็จเนี่ย 90%นะครับ หรือว่าถ้าฟักไม่สำเร็จเนี่ย คุณจะเสีย 4 เปลือกไข่ฟรีๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปเป็น Market Page นะครับMarket Page อยู่ไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนจะไป Market Page นะครับ นี่นะ How do player make money นะครับ คุณจะทำเงินได้ยังไง ก็คือโหมดแรกก็เป็นโหมด PVP นะ Play to earn นั่นแหละครับ ก็เหมือนเกมปกติ อันนี้ผมจะไม่ได้แบบลงรายละเอียดเยอะนะครับ นะ แล้วก็จะมีโหมด PVP นะ ผู้เล่น vs ผู้เล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปจะเป็นระบบ Marketplace นะครับ โอเคฮะสำหรับ Marketplace ของเราเนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่อยากเล่นเกมนี้คุณก็ต้องเข้าไปซื้อหนอนนะ ในระบบ Marketplace นะครับ ถ้าคุณไม่อยากซื้อหนอนนะคุณก็ทำการฟักเหมือนที่ผมบอกไปนะว่าชิ้นส่วนเปลือกไข่อ่ะนี่ประมาณนี้นะถ้าคุณไม่อยากซื้อคุณก็ทำการฟักเองนะครับ แต่ว่าผมแนะนำอ่ะผู้เล่นใหม่ให้ซื้อเหอะนะครับ โดยการซื้อเนี่ยจะทำการจ่ายเป็นเหรียญริมนะ แล้วก็ส่วนราคาก็ไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับ ต่อไปจะเอาทุกคนไปดูอะไรเดียนะครับ ขอเลื่อนแป๊บนึงว่าเหลืออะไรบ้างลืม แล้วก็สำหรับตัว Dev นะ Developer นะครับก็คือ เปิดหน้าไหมก็ เปิดอยู่มั้งนะ ถึงแม้จะใช้อวตารนะครับก็นั่นแหละนะครับ ก็ดูเอานะครับ นะ ว่าแบบรู้จักใครบ้างนะครับ แล้วก็นะครับรันอยู่บนระบบ BSC Smart Chain ก็คือเล่นง่ายแน่นอนนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับ ได้ส่ง audit ไปแล้วนะครับ โดย Audit by นะครับ Test Rate นะครับ ถ้าใครรู้จักก็น่าเชื่อถือหรือเปล่าอันนี้ก็ ศึกษากันเอาเองนะครับ แล้วก็ต่อไปจะให้ไปดู partner นะครับ partner ของตัวเกมนะ เฮ้ย ผมหา partner ไม่เจอ เอาเป็น roadmap ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะ ตอนนี้อยู่ช่วงดูยังไงวะ น่าจะอยู่ช่วงนี้ครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ช่วงนี้นะ แปลเป็นไทยได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดูคร่าวๆนะครับ ส่วน Q1 เนี่ยปีหน้านะครับ จะทำการเปิดตลาด Marketplace นะ แล้วก็ เปิดอะ Beta Test นะครับ วันที่ 20 มกรานะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขายังจะเปิดเกมให้เล่นเนี่ยนะครับ เดือน Feb นะครับ Feb คือเดือนอะไรวะ แป๊บนึงนะ Google Translate มาแล้ว เดือน Feb ก็คือเดือนกุมภานะ ถ้าผมคิดให้คร่าวๆนะครับ เกมเนี้ยจะเปิด Marketplace อะวันที่ 15 แล้วก็ จะทำการ Beta Test เนี่ยวันที่ 20 มกราแล้วก็จะเปิดเกมหลักให้เล่นเนี่ยประมาณเดือนกุมภาวันไหนก็ไปตามดูกันเอาเองนะ แล้วก็roadmap ก็ประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะที่ผมที่อ่านชื่อคลิปไว้นะครับจำชื่อคลิปได้ไหม ที่ผมบอกว่ามีระบบ VR นะ มีจริงนะ แต่ว่าต้องรอถึง Q3 ปี 2026 นะครับ นะ Launching VR version นะครับ เฮ้ย ถ้าแบบเกมนี้มันอยู่นานถึงตอนนั้นจริงนะ แล้วมีระบบ VR นะ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสนุก เพราะว่าผมก็มีแว่น VR อยู่หนึ่งตัวนะ รอดูกันเลยว่ามันจะถึงปี 2026 หรือเปล่านะ VR อย่างแจ่มนะครับบอกเลยนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นช่องทางการติดต่อของเขานะครับ นี่นะเป็น Contact หรือว่าจะเป็นอีเมลนะครับ หรือว่าจะเป็น Twitter เป็น Facebook ก็เป็น Discord เป็น Telegram ก็มาสามารถกดดูตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูใน Twitter ของเขานะ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือ Twitter ของเขานะครับ Cowboy Snake เฮ้ยมีผู้ติดตามอยู่ 90,000 เฮ้ยไม่ธรรมดานะ ธรรมดาที่ไหนนะเฮ้ยแบบ อันนี้เป็น roadmap ของเขานะ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละนะครับ นี่นะ อันนี้ก็คือทวิตเตอร์ของเขานะ ใครอยากมากดติดตามก็สามารถ search ได้นะครับ cowboysnake ประมาณนี้ โอเคฮะสำหรับรีวิวเกม cowboysnake เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าเกมไหนมันน่าสนใจนะครับ แล้วผมแบบเฮ้ยผมอยากเล่นน่ะ ผมจะกลับมารีวิวให้ทุกคนนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ชาว crypto ทุกคนนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีแห่งวงการ crypto ครับ บ๊ายบาย